เอ เค โอ นี่ใครอะ
ฮะ
ไหน
ชาวต่างชาติ
ใช่เขาคือชาวต่างชาติ
S A K O
S A K O J I แล้วก็
เดี๋ยวนะ
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่หนูเป็นเพื่อนกับเขา
M
เขาคือชาวต่างชาติ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาเป็นชาวต่าง
ใช่
หนู add เพื่อนกับเขาไว้อยู่
โอ
เหรอ้
ได้ไงกันอาจจะเจอกันในเกมสักเกมก็ได้นะ
หนูไม่
ไม่รู้มาก่อนเลยนะเนี่ย
เอ๊ะ
โค
ก่อน
ใช
ลี่
เอ๊ะอะ
่
โคลี่อย่าไปฟังมัน
คุณ เอ๊ะเปล่า
ฮะ
โคลี่อย่าไปฟังมัน
ไม่ใช่ก็
เคหยิบแพ็คมาแล้วเดี๋ยวเคจะรีบไปไปประกอบขึ้นข้างบนเดี๋ยวๆเลย
อืม
โคลี่พี่จะบอกว่าอย่าไปฟังมันมันโกหก
<laughs> ก็มันคือชาวต่างชาติจริงๆไงตึง
วางแล้ววางแล้ววาง ไอเควางเควางแผ่นไม้แล้วนะ
อันนี้
ในที่เรา
เดี๋ยวก่อนดิเอ้ยอันนี้แคปเตอร์อันนั้น
มีเลเซอร์
อ๋ออันนี้มันโซกินี่
ในที่เรา
นอจำกันไม่ได้โหแย่ว่ะ
เอ้ยจะผีผีไปด้านล่างอ่ะใครอยู่ด้านล่างระวังนะ
อยู่ห้องครัวอยู่ตรงบันได
ผีมันเออผีอยู่ตรงบันไดอ่ะ
เข้าไปห้อง ครัวแล้ว
โอเคตามตัวจีคุงแล้วกันนะ
หนูลืมหนูลืมปรับเปลี่ยนตัวละคร
ได้คีย์การ์ดสีอันนี้ไม่ให้อันนี้แปลว่าตรงนี้ใช้ตรงนี้แล้วเหลือใครใครใช้อะไรไปแล้ว
ตามติดพี่แนนไปตลอดกาล
อย่า
มันหนีมันตามพวกเรามาแล้วพี่แนนมันตามพวกเรามาแล้ว
ตรงนี้มีกุญแจส้มมีคนใช้แล้วหรือเปล่าอ่ามีใช้แล้วมั้ง
ไว้ตรงนี้เลเซอร์เข้าไม่ได้ เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
ปุ๊บ
เฮ้ยผี แย่นะ
โอเคมันออกแค่นะ
ผี ผีเป็นโอเค เดี๋ยวเค
กุญแจสีฟ้าใส่ข้าง
คุณเจงต้องมีประโยชน์
เฮ้ย
นอก
ยังไง
กระโดดเอ้ยระวังนะจีคุงกระโดดกระโดดมันกระโดดขึ้นไปยังไงยังไงวะ
กระโดดยากต้องกระโดดหลายครั้ง
แต่ดีนะกระโดดกระโดด
พอดีนาจีโปเลย มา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 ข้างนอก
มันมันไม่ตามแล้วแม่เคเบนเอ้ยมันมาอะไรอีก
กุญแจสีฟ้ามีประโยชน์
อ๋อได้แล้วมันตามมันตามมันตามไปนี่แล้วชาวต่างชาติแล้วไปไป เนี่ยดูทำไมเขาทำง่ายเอาง่ายแล้วแม่ง spacebar รัวมาก
กดค้างไงกดค้างไว้
โอ้ยโอ้ยเออไปทีมันมาแล้วมาแล้วเชี่ยมันมาแล้วอีเจ้าต่อจ้ามึงอยู่นี่เองเหรอ
<laughs> มันทำอย่างนี้ได้ไง
เอาสวัสดีครับ
ได้ ลงไปด้วยไปด้วยไปด้วย
เฮ้ยตรงนี้โดนอะไรอ่ะไม่ไม่เคย
มีคนมีคนใช้ประแจหรือยัง
ยัง
มีคน
No
ยังใช่ไหมจะได้เอา
ไอช
เออส่วินเอ่อคีย์โค้ด
บหายละ ชิบหาย
ส่วนส่วนโค้ดอะอยู่ข้างล่างนะห้องใต้
อืม
มันยังตามอยู่ไหมนี่
เห็น
ไม่ล่าง
มันยังตามอยู่มันตามใคร ไอ้เหี้ยรถทางนี้มีทางออกไหมดิ
ไม่มี
ไม่มี
เอ้าจะเลยแล้วโอ้ห้องขังตาย
เออมันไปแล้ว
ต้องวนต้องวนเอาต้องวนเอา
มึงระวังนะ
มันเข้าไปหาใครอะ
มันตาม มันตามเขเป้านี่อ่ะ
ตามเคอยู่
โอเค ดีแหละจะไม่ต้องตามฉัน
ที่อยู่ห้องที่อยู่ห้องนอนอ่ะที่อยู่ห้องนอนแต่ผีไปแบบมันอยู่อยู่แบบประตูก่อนเข้าห้องนอนอ่ะ
จุกอยู่
มันอยู่กลางๆอ่ะ
โอเคขึ้นก่อน
ถ้าลงมาด้านล่างคือจะเห็นเลย
อือฮึ
โอ้โคตรแย่เลยแม่จ๋าดูดีโดนผีไล่ แล้วมันกดไอ้นี้ได้ด้วยเหรอวะเราต้องกดเองเหรอไอ้คีย์ลัดที่ว่าทำให้วิ่งเร็วอ่ะ มีนิจี้หกแล้ว
ใช่
โอ้แย่นะ
ไม่มีอะไรเลยในห้องนี้หมายความว่าไง
เป็นปลดล็อกที่ก็ได้มั้งเป็นไปได้
ใครอยู่ชั้นสองอะเคเห็นเงานะ
ฉันไง
ไม่ตกใจพี่แนน
นานานาจีคุงยังอยู่ไหม
หนูมีกุญแจสีม่วงมีประโยชน์ยังไงบ้างเอ้ยฟิงกี้มันมาแล้ว
อยู่
เฮ้ยเฮ้ยโอเคเคจูไปละ
พี่
กุญแจสีม่วง
เอ้ยเจอกุญแจสีแดงอยู่ในห้องนี้
ไม่ได้ใช้แล้วลูกกุญแจสีแดงใช้ไปแล้ว
แล้วกุญแจสีม่วง
มีคอนไหมใช้แล้วใช่ไหม
เฮ้ย มันไม่ตามเออมันเออเอามันจะตามพี่อยู่อ๋อ
คอนใช้ คอนใช้หมดแล้ว
คอน โอเค
ตอนนี้เหลือแค่เหลือแค่เอ่อ
อ่ะเคจูให้ละ
ฟันเฟืองสีแดงอะฟันเฟืองสีแดง
โค้ดล่ะ
โค้ดอยู่ข้างล่าง
ยังไม่มีใครใส่โค้ดเหลือแค่กุญแจขาว
มันตามใครแล้วอ่ะมันระวังนะมันไม่ได้ตามเคละมันขึ้นไปชั้นบนอ่ะ
นี่ไงของ
อ๋อไม่อยู่ชั้นสอง
เอ้าแล้วมันก็แล้ว
มันอยู่
เอ้าแล้วมันก็หลอนนะมันหลอนมันหลอนอยู่หรือเปล่าวะอ๋อไม่ละมันตามโมฮีโร่อะเรียบร้อย
ตาย
ไม่ได้ตายเพราะ
อุ๊ย
อ้าวนึกนึกว่ากระโดดลงข้างล่าง
อ่ะ
โอ้เกือบ
ได้นะไม่ตาย
อ่ะ อ่ะโซจีคุงโซจีคุง
ไม่ใช่คือ
You can base me
ข้างล่าง
ชิบหายละเคโล
ฮ่าฮ่า
น่าจะ
หนูอยากมองคนอื่นอ่ะ
กดเพย์ตอนนี้ไปนี่ทางนี้ได้แล้วโอเค ไม่เอาดีกว่าไม่อยากลงมั่ว
เหลือกุญแจเหลือกุญแจ
เดี๋ยวเกิดโศกนาฏกรรมกุญแจอะไร
ขาวอย่าลงห้องครัวนะมันเฝ้าอยู่
ได้
หัวใช่เกือบลงไปพอดีเลย
ได้ขาวแล้ว ได้ได้ขาว
มีคนได้ปืนอ่ะ ไม่ดิมีคนได้กระสุน
อันนี้คือเรารอดแล้วใช่ไหม
ถือกระสุนเล่น
โอเค โอ้
รอดแล้วรอดแล้วข้ามข้าม
ผ่านแล้ว ไม่ต้องอัดด้วยไอ้ยไม่ต้องอัดใหม่แล้ว
กูดล็อก
คนอื่นทำรายการนาเกนั่งอยู่กับคาซีนี่ว่าแบบมันบอกว่าฉัน escape อะฉันรอดแล้วว้าว อ่ารอดแล้ว
จบแล้วเหรอ?